ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านวันนี้ก็อยู่กับผมโรจน์ ชนบทไทย ตามเคยวันนี้พามา อัปเดตมันเทศญี่ปุ่นโอกินาวาสีส้มนะครับ นี่ครับเนี่ยได้อายุ สองเดือนกว่าๆแล้วนะครับ อ่า ก็ได้เวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนเมษายนนะครับ วันนี้ก็วันที่ห้าเดือน มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก็ได้สองเดือนกว่าๆครับเนี่ย อ่า มาดูกันใกล้ๆนะครับว่า หัวเริ่มลงหรือยัง มาใกล้ๆหน่อยครับ แมงมันเริ่มลงครับเนี่ย เห็นไหม นี่ครับ แมงมันเริ่ม มาแล้วนะครับ ถ้าไม่รีบขุดเดี๋ยวจะ ไม่ได้กินนะครับ ต้องตัดเถาออกก่อน เดี๋ยวยกเลยทั้งกระสอบนะครับ ข้อดีก็คือ อ่า ยกไปทั้งกระสอบแล้วก็ จะไปดูหัวมันครับ บ้า ตามมาดูครับ ยอดก็สามารถเอาไปปลูกใหม่ได้นะครับเนี่ย ตัดประมาณสัก สี่ถึงห้า ข้อครับเนี่ย ริใบออกนิดหน่อย ก็ไปปิดจิ้ม แล้วก็เขาจะงอกออกมาเป็นหัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีหัวประมาณไหน รากเยอะมาก ดูรากเยอะมากเลย นี่ครับ เห็นไหม โอ้ นี่ครับนี่ ปาด หัวทำไมอย่างนี้เนี่ย หัวยาวๆครับนี่ โอ้ เดี๋ยวมาดูมีอีกเปล่า โอ้หัก มันเป็น รากมันเนาะ อ๋อนี่อยู่นี่ ครับนี่ ถือใช้ได้เลยนะครับเนี่ยหัวไม่ได้ ถือว่าเล็กสักเท่าไหร่ เห็นไหม ครับเนี่ย มีอีกเปล่าครับ หมดแล้วเลยนี่ ปาด นี่อาย หัวเอ้า หัวแค่เนี้ย <laughs> นึกว่าหัวใหญ่ หัวกลมมองเลยครับเนี่ย
กลมมองไป
หัวเริ่มมองเลย
มันดีวะนะของ
ช่วยกันครับนี่
เปล่า อืม
อ๋อนี่นี่โอ้นี่
มันลงกระสอบ หัวในกระสอบมันก็ลงดินเหมือนกันนะเนาะ
ปาดพี่น้อง
โอ้นี่หัวใหญ่
หัวยักษ์ หัวใหญ่แน่ โอ้นี่ครับนี่
เอออย่างนี้ก็ดีนะแม่ไม่ต้องขุดเลยก็ก็ตรงนี้
นึกว่าจะไม่มี นี่ครับนี่ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย หมดแล้วมั้ง มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมหมด <laughs> ลากเยอะมากครับเนี่ย หมดแล้ว นี่อ๋อนี่ ได้กี่หัว สาม สี่ห้าครับนี่หัวใหญ่นึกว่าจะ ไม่มีหัวแล้วนะครับเนี่ยก็ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับปลูกแบบปลอดสารพิษแล้วก็ปลูกง่ายๆครับเนี่ยในกระสอบที่เหลือใช้
เก็บง่ายเลย
แล้วก็เก็บง่ายด้วยเนาะ ก็ ท่านใดสนใจที่จะไปปลูกก็ สามารถนำไปปลูกได้นะครับก็ อ่าก็มีคลิปให้ชมกันอยู่เรื่อยๆก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กันด้วยนะครับก็ ขอบคุณท่านผู้ชมพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับผม